รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
สวัสดีครับ พบกับผมโจนินนาสินชัยนะครับ วันนี้โอ้โหภูมิใจมากเลยได้มาเป็นส่วนหนึ่งของรายการ Wheel Journey นะครับ รายการที่จะพาพวกเรานั้นออกไปท่องเที่ยวออกไปเดินทางนะครับ ไปทำความเข้าใจไปสัมผัสการเดินทางของผมและคนพิการหลากหลายประเภทครับ การเดินทางเนี่ยนะครับจะทำให้เราสร้างแล้วก็ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจให้กับสังคมนะครับ ว่าการปฏิบัติกับคนพิการนั้นเราต้องปฏิบัติอย่างไรให้ถูกต้องครับ รายการ Wheel Journey นะครับจะพาคุณผู้ชมและพวกเรานะครับ ไปท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยเหนือใต้ออกตกนะครับ ไปกับคนพิการแล้วทำให้เขารู้นะครับว่าเฮ้ยการเดินทางเขาเขาจะทำอย่างไร เขาจะตัดสินใจยังไง เรียนรู้ผิดถูกกันเอาเองนะครับ ซึ่งอันนี้เราปล่อยปล่อยฟรีเลยล่ะ เป็นแบบอิสระเลย ซึ่งมันจะเชื่อมโยงกับคำว่า independent living นะครับคำนี้นะครับต้องขยายความนิดนึง แต่ผมเองผมใช้ชีวิตอิสระมาโดยตลอดอยู่แล้ว แต่คือต้องมีพิธีกรอีกคนนึงครับ มาช่วยขยายความคำคำนี้นะครับ independent living ขอต้อนรับพิธีกรร่วมผมหน่อยครับ พี่หนู อ้าวตกลงพี่หรือน้อง
พี่อีกแล้ว
<laughs> อ้าวตีวงตีวงเอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่หนูแนะนำตัวเองหน่อย
หนูนะคะนรัตพรไกรเลิกค่ะ ปัจจุบันก็เป็นบรรณาธิการอยู่ที่เว็บไซต์ disable dot me ค่ะ
โอ้เป็นบรรณาธิการอายุเท่าไหร่
สามสิบ ปีแล้วค่ะปีนี้
สวัสดีครับพี่ น้องโจ
ไอ้
น้องโจกับพี่หนู อธิบายคำว่า independent living ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ในฐานะ
ได้เลย คือถ้าสำหรับตัวหนูเองนะที่เป็นคนพิการด้วย แล้วก็นั่งวีลแชร์ด้วยเนี่ยเขามันอาจจะมองดูแล้วห่างไกลคำว่าอิสระใช่ไหม แต่ว่า independent living เนี่ยมันจะทำให้คนพิการสามารถมีอำนาจในการตัดสินใจในเรื่องตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องคำนึงว่าอู้เราพิการหรือเปล่า หรือเราพิการรุนแรง หรือเราเป็นความพิการประเภทไหนอะค่ะพี่โจ
เช่นยังไงอ่ะ เช่นขอครับ
เช่น ถ้าเราอยากกินข้าวกะเพราเนื้อไข่ดาวไม่สุกเนี่ย เราก็ต้องสามารถตัดสินใจได้ว่าเราจะได้กินกะเพราเนื้อ ไม่ใช่มีคนตัดสินใจให้ว่าเอ้ยกินหมูกระเทียมสิดีกว่าอะไรแบบเนี้ย
อันนี้จะเป็นแบบอย่างในการพี่พี่ไม่รู้ใช้คำนี้ว่าถูกป่ะนะ
อืม
คือยกระดับความเข้าใจว่าจริง ๆ คนพิการเหมือนเราเลย
ใช่
ไม่มีอะไรที่ ที่แตกต่างอ่ะเขาก็อยากทำอยากกินอยากเดินทางอยากทำทุกอย่างที่
ใช่ ใช่
คนปกติอ่ะนึกออกไหมครับอันนี้ก็คือ
ใช่ใช่
independent living นะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะไปด้วยกัน นะครับทั่วประเทศไทยเลยแล้วก็จะให้ พี่หนูของเราเนี่ยนะครับแนะนำคนอื่นๆว่าเฮ้ยวิธีการปฏิบัติเมื่อเจอกับคนพิการอ่ะ
อ่า
หนึ่งอย่างแรกที่พี่เรียนรู้ของตัวเองเลยนะคืออะไรรู้ป่ะ
อ่า
ตอนข้ามถนน
อ๋อ
ตอนนั้นยังไม่รู้เรื่อง จับเขาจูงข้าม
จริงเหรอ
เออเขาก็หันมาบอกไม่ต้องไม่ต้องคือบางคนเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเราอะนะครับแล้ววิธีการถ้าสมมติเขาขอความช่วยเหลือเนี่ยเราแค่ยกแขนน่ะ
อ๋อให้เขาจับ
ให้เขาจับเราไม่ใช่อยู่ๆไปจับเขาแล้วก็พาอย่างงี้ไม่ไม่ถูกนึกออกไหมครับก็คือเขาก็คิดเหมือนกับเราเนี่ยแหละก็อย่าไป
อืม
ถูกเนื้อต้องตัวอะไรมันมันไม่มันไม่ดีอ่ะนึกออกไหมครับถ้าเราอยากจะช่วยเขาเราต้องถามเขาก่อนแล้วก็แค่ยกเขาจะมีวิธียกเขาก็จะมีวิธีจับนะฮะ
อ๋อ
จับของเราว่าเออจับยังไงถูกไหมครับนี่พี่ก็เลยเล่นกล้ามให้ใหญ่ๆ
ออกไว้ให้จับ
เลยให้จับ
อ๋อ
ไอ้ <laughs> อ้าวมาเข้าเนื้อรายการของเราบ้างดีกว่านะครับว่ารายการ
อ่าฮะ
Wheel Journey ของเรานะครับก็จะออกอากาศทางช่องททบห้านะครับเวลาก็ทุกวันเสาร์เวลาโดยประมาณนะครับ สิบโมงครึ่ง สิบโมงสามสิบห้าถึง สิบเอ็ดโมงนะครับ เนาะ ดีไหม
ดีค่ะ
ได้ดูพวกเราทุกวันเสาร์เลยไหนไหน Wheel Journey นะครับเทปนี้เป็นเทปแรก
อืม
เราจะยังไงก่อนพี่หนู
ในเมื่อเทปนี้เป็นเทปแรกใช่ไหมคะเราก็ต้องไปเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนค่ะเราต้องไปไหว้ที่ศาลหลักเมืองกันก่อนเลย
อ่าเป็นสิริมงคลต่อพวกเราสองคนและทีมงานด้วยนะครับขอให้รายการ
ใช่แล้ว
Wheel Journey ปังๆเฮงๆนะครับทุกแพลตฟอร์มเลยทั้งทีวีทั้งออนไลน์ทั้งทุกอย่างเลยนะครับแล้วเราจากจากศาลหลักเมืองเราไปไหนต่อ
ศาลหลักเมืองเสร็จนะคะเราก็จะไปวัดโพกันค่ะแต่เราไปกันสองคนไม่ได้พี่โจเพราะเราไม่รู้จักใช่ไหม
วัดโพ
เราก็เลยมีพี่คนพิการทางการเคลื่อนไหวอีกหนึ่งคนค่ะที่จะมาพาเราไปเที่ยวที่วัดโพกัน
อ๋อ อ๋อใครอะบอกได้ไหมยังบอกไม่ได้
ยังบอกไม่ได้เดี๋ยวไปเจอเขาเองดีกว่า
โอเคงั้นเราไปพวกเราลุย ไป เอ๊ะพี่หนูตอนนี้เราถึงวัดโพนะเดินมาแป๊บเดียวเองนะแล้วแขกรับเชิญเราอยู่ไหนครับ
ใช่ เอ๊ะเหมือนจะอยู่ข้างหน้านะคะ
พี่หนูนัดเขาไว้ใช่ไหม
นัดเขาไว้
อ๋อหุยนี่เปล่า
ใช่แล้วแหละ
ใช่ป่ะ
เป็นแก๊งวิวแชร์ซิ่งแบบเรา
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ
พี่อุ๋ย
อุ๋ยค่ะ
พี่อุ๋ยเนาะ
อุ๋ยค่ะพี่โจ
อ๋อยินดีได้รู้จัก
อ๋อ นี่พี่อุ๋ยค่ะ
อ่าพี่อุ๋ยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อุ๋ยปนัดดาประสิทธิเมกุลค่ะ พิธีกรรายการเป็นกันเองและปนัดดาสตอรี่ค่ะ
อ่าเนี่ยนะครับวันนี้เราได้พี่อุ๋ยมาเป็นแขกรับเชิญนะครับจะพาเราไปไหนบ้างวันนี้
วันนี้พามาในวัดโพวันเดียวก็น่าจะแบบเต็มอิ่มแล้วนะคะ
อ๋อ ทำไมเราถึงควรจะมาที่วัดโพธิ์ครับ
โอ้เป็นเหมือนเป็นมรดกของคนไทยและเป็นมรดกของโลกด้วย
อ๋อ
สรรพวิชาสรรพศาสตร์อะไรอยู่ในนี้ทั้งนั้นเลย
ก็คือคู่บ้านคู่เมืองมากับเราเลย
ใช่ค่ะ
นะครับสมัยก่อนถ้าเป็น เชื้อพระวงศ์นะครับเป็นขุนนางหรือว่าเป็นลูกหลานนะนะคนที่เกี่ยวข้องเนาะก็ต้องมาเรียน ที่นี่เหมือนโรงเรียนนะนะในสมัยก่อนนะครับแล้วก็หลายอย่างก็เกิดมาจากที่นี่นะครับวัดโพธิ์นะครับก็มีความสำคัญมากแต่
ใช่ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นแตกต่างกันมากเลยคืออย่างด้านหลังเนี่ย อยู่ๆก็มี แท่นอะไร
แท่นสีขาวอันนี้เนาะ
คืออะไรอะครับพี่อุ๋ย
เมื่อจริงๆอ่ะเขามีมาก่อนสมัยเอ่อตั้งแต่สมัยโบราณแล้วแต่เมื่อช่วงที่รัชกาลที่สิบท่านได้ขึ้นครองราชย์อะค่ะแล้วเราจะเห็นพิธีที่แบบว่าอลังการยิ่งใหญ่ที่แบบว่า
ครับ
เอ่อเป็นขบวนแห่ท่านมาขึ้นพิธีตรงนี้ค่ะมาขึ้นเอ่อเกี้ยวเหรอ
ครับ
ในหลวงรัชกาลที่สิบ
อ๋อถ้าถ้าเป็นภาษาเราเรียกช้างแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจง่าย
อ่าค่ะ
ขึ้นขึ้นช้างอ่ะ
ขึ้นตรงเนี้ย
อ่าอ่าอ๋อ ตรงนี้เลย
งั้นเดี๋ยวตรงเนี้ยเลยค่ะ
ที่ค่อยๆเดินโอ้ยอลังการไปดูกัน
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ไปดูกัน เออ
คือช่วงนั้นน่ะ
ค่ะ
จะต้องปิดทางขึ้นเลยอ่ะหมายถึงว่าจะมีพรมแดงจะมีอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็
โอ้
บ่อยนักท่องเที่ยวมาก็จะแบบแอบมาถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นคน
อ๋อ
อ๋อ
ไทยเราก็จะไม่กล้าขึ้นเนาะ
ก็คืออนุญาตให้ถ่ายรูปได้เนาะแต่คนไทยเราก็
ไม่กล้า
เยอะ <laughs> เอาแล้วอย่างอย่างวัดโพเนี่ยจริงๆมีหลายประตูมากเลยครับพี่อุ๋ยเราเรา
อืม
ค่ะ
เราไปยังไงอ่ะ
ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยถ้าเกิดเอารถมาจอดก็จะมีที่จอดรถอยู่ฝั่งถนน พระเชตุพนเข้าตรงข้างหลัง
อ๋อด้านหลังครับครับ
ค่ะแต่เพียงแต่ว่าที่จอดรถอาจจะแบบมีไม่เพียงพออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเราเดินทางโดยแบบคนรุ่นใหม่หน่อยก็ขึ้นรถไฟฟ้ามาตรงรถ
มิวเซียมวัดสยาม
เขาเรียกอะไรนะรถรถไฟใต้ดินอ่าหรือไม่งั้นก็จะมีเนี่ยค่ะพวกรถประจำทางต่างๆก็มาจอดตรงนี้แล้วแต่ว่าใครสะดวกตรงไหน
อ่ามีอุโมงค์มีอุโมงค์ งั้นเดี๋ยวเราไปตะลุย Wheel Journey ตะลุยวัดโพกันดีกว่าไปครับไป วัดโพ อ้าวตอนนี้เราเข้ามาที่ในวัดโพแล้วนะครับ
ในวัดโพ ค่ะ
ไหนลองอธิบายอ่าเขาเรียกว่าอะไร ผมอาจจะพูดคำผิดรูปปั้นใช้ได้ไหมไม่ได้
หลายๆคนจะชอบคิดว่านี่คือยักษ์ของวัดโพ
ใช่
แต่จริงๆเนี่ยไม่ใช่อันนี้คืออับเฉา
โอ้แล้วอับเฉาคืออะไรคะพี่อุ๋ย
อับเฉาว่าสมัยก่อนในรัชกาลที่สองที่สามตอนที่เราเรียนใช่ไหมคะในช่วงนั้นน่ะยุคนั้นน่ะจะเป็นการนำเข้าสินค้าจากจีนที่คนที่ไทยกับจีนน่ะจะแบบว่าแลกเปลี่ยนสินค้ากันทีเนี้ยประเทศไทยอ่ะก็จะเอาพวกสมุนไพรผ้ามุ้งผ้าไหม
อ่า
อะไรพวกหัวหอมกระเทียมไม้กฤษณาอะไรอย่างเงี้ยเอาไปขายทีนี้พอขากลับเนี่ยเรือมันก็จะแบบโล่งๆมันก็จะตอนไปเนี่ยมันก็ถ่วงน้ำหนักได้แต่พอตอนกลับเนี่ยมันโล่งเขาเอาอะไรกลับทีนี้ในส่วนของ
ไม้กฤษณา อ่าไม้ อ่า อืม
รัชกาลที่สามมองว่าไหนๆอ่ะมันต้องแล่นเรือกลับมาแล้วอ่ะก็เอาหินมาถ่วงเพื่อที่จะ balance น้ำหนักไม่ให้เรือแบบโคลงเคลงทีเนี้ยพอหินมาเอาหินเฉยๆมันจะเป็นไงอ่ะมันก็ไม่คุ้มท่านก็เลยให้แกะสลักแต่ละ
อ๋อ
อืม
อย่างมาไม่ว่าจะเป็นนี่ไม่ว่าจะเป็น เนี่ยเขาก็เรียกว่าอับเฉาแต่อับเฉาเนี่ยในภาษาของทหารเรือก็เรียกว่าเหมือนประมาณอับเฉาคือตัวแบบ balance น้ำหนักอ่ะ
อืม
อ่า
เอ้าจากตรงนี้เดี๋ยวเราไปไหนต่อครับเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเราไปทำสังฆทานกันไหมคะ
อืม แล้วเราก็ไปดู
ในวัดนี้สามารถมาทำสังฆทานได้ได้ค่ะ
ประวัติด้วย ประวัติอะไรต่างๆนานานะครับเล่าไปเรื่อยไป
ค่ะ ค่ะ จะเห็นว่าพื้นเนี่ยที่เป็นคล้ายๆกับเบื้องเป็นหินเนี่ย
หิน ฮะ
จะมีของเก่าอยู่ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก็ทางวัดก็มีการบำรุงบูรณาการให้ก็ทำของใหม่มาให้คล้ายๆอันเก่าอันนี้ตั้งแต่สมัย
บูรณาการอ่า โอ้
อืม
สองร้อยกว่าปีอ่ะก็จะมีของเก่าอยู่
โหเยอะมาก
จะมีพระบางองค์ที่ท่านอยู่ตั้งแต่เด็กอ่ะท่านก็จะไม่ใส่รองเท้าเข้ามาในนี่เลยนะคะรอบๆเพราะท่านมองว่าอันนี้เป็นของเก่าท่านก็จะเดินเท้าเปล่าเข้ามา
นะครับ เอ้า อืม อ๋อ เราจะเห็นได้เลยว่าอันไหนที่ทรงเป็นแบบโค้งๆมนๆแล้วก็ดูเก่าๆอะเนาะ
ใช่อันนั้นเก่าเลยใช
ดูผ่านการใช้งานมาแต่มันก็จะมีบางอันที่เราดูออกเลยว่าเป็นเหลี่ยม
่
ตอนแรกหนูเห็นพื้นอ่ะหนูคิดว่าวีลแชร์จะเข็นยากนะ เพราะว่ามันมีความแบบขรุขระอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าพอเข้ามาถึงแล้วแบบว่าโอ้รู้สึกว่าก็ไม่ได้เข็นยากเพราะว่า
อืม ไปได้
เพราะว่าอิฐหรือหินเขาแบบค่อนข้างก้อนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออเออ
แล้วก็ดูแบบดูแบบว่าเรียงกันสวยงามไม่เหมือนของเก่าที่พี่อุ๋ยบอกเลยคือแบบว่า
smooth smooth อืม
อยู่ได้นานมาก
เนอะ
อืม
มีความคลาสสิกนะครับแล้วก็เข้ากันกับวัดแล้วก็อยู่ได้ทุกยุคทุกสมัย
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
ป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อ
เดี๋ยวไปต่อ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถาปัตยกรรมนี่นะคะพวกเนี้ย และรอบๆเราเนี่ยก็คือเจดีย์ย่อสิบสองมุมไม้ก็เป็นอีกหนึ่งสถาปัตยกรรมของไทยเนี่ยกระเบื้องที่เห็นไหมคะเล็กๆเล็กๆเนี่ย
ครับ อืม อืม
ค่ะ
ก็เป็นกระเบื้องที่มาจากจีนกระเบื้องดินเผาเวลาหลุดหรืออะไรเงี้ยเหมือนประมาณว่าล็อตในการซ่อมเนี่ยจริงๆวัดโพจะมีการซ่อมแซมบูรณะตลอดเพราะว่าจะเห็นว่าเราอ่ะมีความเขาเรียกยังมีความใหม่ตลอดเพราะว่าเอ่อพวกเนี้ยเราก็จะรวบรวมไอ้ตัวกระเบื้องเนี่ยแล้วหาที่ที่ทำที่มันคล้ายๆของเก่าเพื่อเอามาซ่อมแซมไม่ให้มันชำรุดไปมากกว่านี้อะค่ะ
อืม ใกล้เคียงเออ ฮะ
ค่ะ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปต่อทุกจุดเลยใช่ไหมพี่เออ
นะก็เดี๋ยวเราไปดูเนาะ ใช่ค่ะ ตรงนี้คือพระอุโบสถซึ่งรอบๆพระอุโบสถจะมีกำแพง แล้วส่วนกำแพงเนี่ยก็จะประดับไปด้วยหินอ่อนที่แกะสลักรามเกียรติ์ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเรื่องอยู่รอบพระอุโบสถเนี้ยเลยค่ะจะเห็นว่าแบบ ละเอียดใช้มือในการแกะสลักก็ก็เหมือนกับว่า
ละเอียด
เอ่อความชัดของตัวลวดลายมันอาจจะจางลงแต่ว่ามีการเริ่มเก็บข้อมูลบันทึกข้อมูลไว้แล้วอ่ะโดยใช้กระดาษไขในการที่จะเก็บข้อมูล เอ่อเขาเรียกอะไรนะเหมือนประมาณเอากระดาษไขมาลอกลายใช่ทุกตารางนิ้วของวัดโพคือถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยแรกของประเทศไทยคือทุกตารางนิ้วมีสรรพศาสตร์สรรพวิชา รอบๆวัดไปหมด เนี่ยตรงนี้ค่ะตรงผนังเนี่ยข้างนอกเนี่ยก็จะมีการวาดภาพเป็นจิตรกรรมฝาผนังก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะซึ่งข้างในก็มีฝาผนังข้างในพระอุโบสถข้างในเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือพระอุโบสถจะมีพระประธานอยู่ข้างในส่วนรอบๆกำแพงทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเล่าจิตรกรรมฝาผนังเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าอืมสิบชาติอะค่ะ อืม เขาบอกว่ามาวัดโพ ใครอยากเป็นใหญ่เป็นโตให้มาไหว้วัดพระที่วัดโพนะคะ อันนี้เป็นพระอุโบสถหลังที่สองพระอุโบสถหลังเก่าจะอยู่อีกอันหนึ่งแต่อันนั้นก็คือจะแบบว่าเหมือนเป็นพระอุโบสถหลังแรกแต่ว่าได้ซ่อมแซมใหม่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดใช้จริงๆก็คือเราจะใช้ตรงนี้แหละพระอุโบสถหลังเนี้ย
เราดูว่ากิเลนเนี่ยตัวผู้เป็นยังไงอะพี่
ตัวนี้คือตัวผู้ค่ะรอบพระอุโบสถจะมีสิงห์มีตัวผู้ตัวเดียวนอกนั้นเป็นตัวเมียหมดเลย
ทำไมต้องมีตัวผู้ตัวเดียวคะ
เออ
ก็ผู้หญิงอะไรเขาเรียกอะไรนะ เหมือนเสือตัวเดียวอยู่ในถ้ำอะไรนะพี่
โอ้สิงโต
อะไรอะไรที่แบบว่า
ในในในกรุ๊ปเขาจะมีตัวผู้อยู่ตัวเดียว
ตัวผู้อยู่ตัวเดียวนี่ก็เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ใครมาอย่าลืมมาแวะมาดูนะคะ
อ๋อ อ๋อนี่คือความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะ
ต้องก้มดูด้วยนะ
ใช่ค่ะต้องก้มดูหน่อยนึง
มองไม่เห็นด้วยตอนแรกต้องก้มต้องก้มคล้ายๆกัน
คือเล็กนะ
อ่ะ
เอ้ยโอ้โหรู้อีก
ไป ก
รู้เย็อะอะ
พระอุโบสถเนี่ยค่ะพี่จะเห็นว่าพระเนี่ยรอบเลย
วันนี้รู้สึกพิเศษอะเพราะว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่มีความรู้เรื่องของวัดโพจริงๆนะครับแล้วก็เรื่อง เรื่องราวต่างๆและที่สำคัญได้มาทำสังฆทานกับพระ ในวัดโพด้วยซึ่งเป็นวัดหลวงวัดอารามหลวงนะครับโอ้โหรู้สึก Amazing อ่ะวันนี้รู้สึก ชีวิตเติมเต็มอะแล้วก็ได้ความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของอาการเดินทางแบบเป็นใช้ชีวิตอิสระสำหรับคนพิการนะครับ ก็เออ จริงๆเขาก็ไปได้ทุกที่เหมือนที่เราไปอะแหละ ก็รู้สึก สดชื่นดี
รู้สึกว่าวันนี้ต้องร้อนแน่ๆเลย รู้สึกตั้งแต่บ้านแล้ว เพราะว่าดูจากตารางแล้วแบบว่ามาวัดพระแก้ววัดโพ แล้วก็ไปศาลหลักเมืองอีกก็รู้สึกว่าต้องร้อนอะ บอกกันแดดมาเต็มที่เลยเมื่อเช้านี้
คือวัดโพเนี่ยมากี่ครั้งกี่ครั้งไม่เหมือนกันสักครั้งเลยอะคือเราเรามีประสบการณ์มากขึ้นแล้วเราก็เหมือนกับเก็บรายละเอียดมากขึ้น แล้วก็มาดูแล้วก็ รู้สึกภูมิใจในความเป็นคนไทยด้วยอะแล้วก็ภูมิใจที่แบบ วัดของเราอะเป็นแบบวัดที่คนพิการก็มาได้ ใครก็มาได้ ตั้งแต่เด็กไปจนถึงแบบเนี้ย ผู้ใหญ่ประทับใจมาก
คิดว่าแบบที่ผ่านมาคนไม่ค่อยเห็นคนพิการในสื่อใช่ไหมคะว่าว่าคนพิการเขาใช้ชีวิตยังไงหรือเขามีวิถีชีวิตยังไงคือเราอาจจะเห็นภาพของเขาแค่แบบคนที่รอคอยความช่วยเหลือหรือแบบว่าดูน่าสงสารอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นหนูคิดว่าการมีรายการที่ทำให้เห็นว่าคนพิการคนหนึ่งก็สามารถไปเที่ยวได้ไม่ต่างกับคนอื่นรวมถึงถ้าเกิดอย่างยิ่งอ่ะมีหนูที่เป็นคนพิการแล้วใช้ชีวิตร่วมกับพิธีกรอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้พิการอ่ะหนูรู้สึกว่ามันทำให้ภาพ ที่ออกมามันทำให้เห็นว่าเออเราพิการไม่พิการเราก็สามารถไปเที่ยวด้วยกันได้อะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าในแง่นึงทำให้เห็นปัญหาด้วยว่า ว่าสถานที่ที่เราไปอ่ะมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วอาจจะต้องยังต้องปรับอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ก็อยากจะฝากถึงคนพิการที่นั่งวีลแชร์ทุกคนนะคะ จริงๆแล้วว่าพื้นที่เขาเปิดแล้วอาจจะมีความไม่สะดวกสบายนิดนึง แต่จริงๆแล้วสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีที่สุดนั่นก็คือน้ำใจของคนไทยค่ะ ยังไงออกมาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ เพราะว่าคนไทยยังไงเราก็ช่วยเหลือกันค่ะ
และนี่ก็คือเทปแรกนะครับของพวกเรา Wheel Journey นะครับ เราก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองก่อนนะครับ เป็นสิริมงคลเนาะเป็นฤกษ์เป็นชัยเนาะพามาวัดโพธิ์นะครับ มาถวายสังฆทานด้วยโชคดีมาก ๆ เลยได้บุญด้วยวันนี้นะครับ เอาของของพี่หนูก่อนดีกว่า เป็นยังไงมาวันนี้วันแรก เป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้จริงๆนี่น่าจะเป็นแบบครั้งแรกในเวลาเนิ่นนานที่หนูได้กลับมาที่วัดโพธิ์เพราะว่าล่าสุดน่าจะมาตอนสมัยเรียนเลยมาวาดรูปที่นี่นะคะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ครั้งนี้มาก็แบบเหมือนได้ดูอะไรมากขึ้นเพราะว่าครั้งก่อนเราก็จะทำงานอะทำงานส่งเราไม่ได้แบบว่าตั้งใจมาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่ชอบมากๆเลยคือแกะสลักหินตรงข้างๆอุโบสถเพราะเรารู้สึกว่ามันมินิมอลมู
อืมอืมอืม อ๋อ
มันดูแบบมินิมอลแล้วมันดูแบบว่าเป็นสีเดียวแต่มันแบบว่าให้
โอ้
texture ที่มันแบบสูงต่ำนูนเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าชอบตรงนั้นมากส่วนถ้าแบบนั่งวีลแชร์มาอย่างหนูกับพี่อุ๋ยเนี่ย
ครับ ครับ
หนูก็รู้สึกว่าก็สะดวกประมาณนึงนะหมายถึงว่าเราก็เราก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่ อ่า
อ๋อเราแต่ก็จะมีบางส่วนที่อาจจะต้องแบบอาศัยคนช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนนี้ก็อาจจะต้องวานคนที่มาด้วยช่วยกันอะไรเงี้ย
อืม ใช่
แต่ว่าวันเนี้ยเราจะแบบ มากันเราไม่สนุกขนาดนี้นะคะพี่โจถ้าเกิดเราไม่มีพี่อุ๋ยมา
พี่อุ๋ยโอ้โหผมมือให้
โอ้ ยขอบคุณค่ะ
คืออยากจะบอกว่าได้ความรู้มากๆเลยแล้วโอ้โหพี่อุ๋ยแบบรู้เยอะรู้จริง
อืมค่ะ รู้เล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กๆน้อยๆนิดหน่อย
โอ้โห
อ๋อ แล้วพี่อุ๋ยเป็นยังไงมากับรายการ Wheel Journey วันนี้
ก็ดีค่ะ พามาพาน้องหนูเนอะซึ่งซึ่งเขาเรียกอะไรก็ เป็นตัวแทนของคนพิการที่ไปนู่นไปนี่อยู่แล้วเนอะแต่ว่าในส่วนตรงวัดโพก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งส่วนที่จะได้เอาไปช่วยพูดให้เนาะ
อืม
อืม
ว่าจริงๆแล้วคนพิการผู้สูงอายุหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมาได้
มาได้ พี่พี่อุ๋ยลองให้คำนิยามของคำว่า independent living หน่อย ใช้ชีวิตแบบอิสระ
ค่ะ
อ่า
จริงๆอิสระเนี่ยไม่ใช่ว่าเรามาตัวคนเดียวนะในมุมอุ๋ยอะเหมือนประมาณว่าทั้งสถานที่ก็เอื้อในการที่เราให้ไปใช้ชีวิตอิสระแต่ตัวเราอะก็อาจบางทีอาจจะต้องมีคนไปด้วยแล้วบางมุมอะ
อืม ครับ
step นิดๆหน่อยๆอะอาจจะมีคนช่วยนิดหน่อยมันก็สามารถ
อ๋อ
independent ได้ใช้ชีวิตอิสระได้ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเดี่ยวโดดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยในมุมอุ๋ยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งอะไรทั้งตัวเราสิ่งแวดล้อมข้างนอกก็เอื้อต่อเราให้นั้นเราก็สามารถใช้ชีวิตอิสระได้
ใช้ชีวิต ใช่ อ่า เป็นสถาปัตยกรรมหรือว่าใช้ชีวิตสะดวกอะนะครับ
ใช่ใช่
ไหนๆรายการเรานะพี่หนู Wheel Journey นี่เราก็จะไปต่างจังหวัดกันเยอะ พี่อุ๋ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการ
อ๋อ โอ้ยผู้หลักผู้ใหญ่เลย <laughs> ค่ะ
เทปแรกด้วย อวยพรพวกเราด้วยครับ
ค่ะก็อยากให้พวกพี่ๆน้องๆเดินทางโดยปลอดภัยนะคะแล้วก็นำสาระประโยชน์นำข้อมูลดีๆมาให้กับพวกเรา
วันนี้ต้องขอบคุณพี่อุ๋ยมากเลยครับโอ้โห
ค่ะ
มาให้ความรู้พาพวกเราไปเที่ยวนะครับ อย่างที่บอกครับพอเราสื่อสารไปแบบนี้นะครับ สังคมจะได้เข้าใจว่าวิธีการปฏิบัติต่อคนพิการปฏิบัติอย่างไรให้ถูกต้องนะครับ พบกันได้ใหม่กับรายการ Wheel Journey นะครับ ทุกวันเสาร์เวลา สิบโมงสามสิบห้า ถึง สิบเอ็ดโมงนะครับ ทางช่อง ห้า แห่งนี้นะครับ และก็แพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะครับ วันนี้พี่หนูพี่อุ๋ยพวกเรานะครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อุ๋ยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
Hello, welcome to Thailand. Uh,
เดี๋ยว <laughs> น่ารักเลยนะ
นะคะ
Tom Tom where you go last night? I love เมืองไทย I like วัดโพ
ไม่เอาอันนี้เข้าไปอยู่ในรายการด้วยเหรอ